สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางของคนนอนนาเนาะคะหลังจากงวดที่แล้วเนาะคะหลังจากงวดที่แล้วเขาสามหาเนาะคะถ้า FC ท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะก็ รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่า มื้อนี้จะได้แนวทางโตใดหรือว่า คนนอนนาจะฝันได้โตดีโตเด็ดโตใดนะคะ ก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับ ผมมือนี้ก็ได้พา FC มาตามแนวทางความฝันนะครับ ผมหลังจากงวดที่แล้วนะครับ ผมฝันได้
อืม
ห้าสามตัวเดียวเลยบ่ครับผม
แม่น
งวดนี้ฝันไปครับ
ฝันแล้วจ้า
อ๋อฝันแล้วนะครับ ผม
แม่น
ฝันว่าจังไดขออนุญาตถามหน่อยเด้อครับ เด้อบาดนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จ้า ฝันว่า ฝันว่าไปซื้อเหล้าหกสิบบาท แล้วก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็ทอนให้ห้าบาท
ไปซื้อเรา
แม่นแม่น
หกสิบทอนให้ห้าบาทบ่
ทอนให้ห้าบาท
อ๋อฝันฝันส่ำนี้บ่
แม่น ฝันส่ำนี้ล่ะ
โอ้คือฝันสั่นเอาใจความจ่อๆแท้เนาะบาดที่นี้ ผู้เฒ่า
แม่น ผู้เฒ่า
ไปไปซื้อนำผู้เฒ่าแม่นบ่ครับ
แม่น ไปซื้อนำผู้เฒ่า
อืม
ไปซื้อหกสิบบาท แล้วก็เพิ่นก็ให้ห้าบาท ทอนมาให้ห้าบาท แล้วก็คนนอนอยู่ใกล้ใกล้เพิ่นก็ฝันคือกัน ตัวเดียวกันเลย
อ๋ออยู่ อยู่ใกล้ๆก็ฝันได้คือกัน
แม่น
ฝันแบบเดียวกันเลยนะครับผม
แม่น ตัวเดียวกันเลย
ซื้อซื้อนี่ซื้ออยู่ร้านค้าหรือซื้ออยู่ไสครับ ปกติ <laughs> ที่สิว่า
ซื้ออยู่ร้านค้า
ซื้ออยู่ร้านค้าบ่
แม่น
ผมนึกว่าไปซื้อน้ำปูน้ำยาไปจั่งซั้นนะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ได้น้ำปูยาบ่ครับผมปู่มาบอก
แม่นได้นำแม่น
อ๋อ
เพิ่นมาบอกผู้เฒ่า
ปู่มาให้ตัวแดงจึ่งครึ่ง
แม่น
วันนี้ฝันว่าได้ไปซื้อเหล้านะครับผม อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าไปซื้อเหล้าซื้อแอลกอฮอล์นะครับผม
แม่น แม่น
หกสิบบาททอนห้าบาท
แม่น ผู้เฒ่าพร้อม
อ๋อผู้เฒ่าขายให้
แม่น ผู้เฒ่า
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายนะครับผมผู้ชายเป็นผู้เฒ่าหรือว่าคนแก่คนสูงอายุนะครับผม
แม่น แม่น แม่น
อ๋อฝันทำนี้ได้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
มีอิหยังเด็ดๆสิเว้าให้ฟังบ่ครับผมมื้อนี้
บ่ บ่มี
บ่มีเลยบ่ครับผม นอนนานี่เพิ่งเพิ่งฝันบ่ครับมื้อนี้
แม่น เพิ่งฝัน
อ๋อเพิ่งฝัน
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ล่ะ
อ๋อฝันสดๆเลยนะครับผมสำหรับ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ไปจดไว้ให้นะครับผมสำหรับ
จ้ะ
หกศูนย์ทอนห้าบาทนี่ก็ก็สิบ่หลายตัวดอกก็สิมีแต่หกศูนย์กับห้าเนาะ
แม่น
มักมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับผม
มัก ห้าหก
มักห้าหก
แม่น
อ๋อมักห้าหกนะครับผมมักหัวนี้มักห้าหกนะครับ
จ้า
อ่ะสำหรับแนวทางนะครับผม อ่าขอบคุณครับสำหรับแนวทางนะครับ
จ้า
นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของคนนอนนานะคะ แอร์ก็ได้พา FC มาสัมภาษณ์แล้วนะคะก็ลองพิจารณาเมืองนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่นะคะสำหรับแนวทางของคนนอนนาก็จะเป็นหกศูนย์นะคะ ไปซื้อเหล้านะคะ ไปซื้อเหล้าแล้วก็ผู้เฒ่าทอนมาให้หาบาทนะคะ แล้วก็ชอบคือหาหกนะคะ FC ก็ลอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอร์กับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปหาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ